โยโยโยมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ย Act One ปลดล็อกแล้วมา ไหนไหนไหน ไอ้เหี้ยคนแม่งรุมเยอะเกินไหนดูหน้าตาตัวละครหน่อยดิ เฮ้ยแม่งดูไม่ได้อะพวกมึงพวกมึงรุมกูอะเฮ้ย เฮ้ย ไม่สามารถดูได้เหี้ยเนี่ยแม่ง แม่งบังอ่ะไม่ให้กูดูวะ อุ้ย อุ้ยช่างมันละกันจัดตัวก่อนดีกว่าเรา มันจะคล้ายๆกับไอ้ไนท์หนึ่งของไอ้อีเวนท์ที่แล้วบอกว่าวะ เออ คล้ายบอกว่าวะ พอนั้นเนี่ยคือแม่ง ต้องใช้สเกล นี่สเกล อะไรกัน สเกล เอาการเดเตอร์ไหมไม่ไม่ดีไม่ไม่น่าดีต่ออีเวนต์นี้ คิดว่า คิดว่าน่าจะน่าจะคล้ายๆกับ ตัวของในหนึ่งในโซล่าอีควิน อืม ตรงนั้นตัวที่สองที่ต้องเอาไปเป็น minigun แล้วกัน เป็น minigun ติด perk skin เฮ้ย ที่แบบนี้ต้อง skin golden ดิ ฟาร์มฟาร์มใช้ไม่ได้เอา เอาคาร์บอยไป เฮ้ยอันอันนี้เตรียมมั่วเลยนะไม่รู้เอา engineer ไปด้วยอะ Excel ไม่น่าเหมาะมันไปเหมาะตอน ตอนช่วง อันนี้มากกว่าด่านท้ายนี่ กูไปกดเอาของเฮียแล้ว อ่ะแล้วก็ลองดีเจแล้วกันนะแค่นี้แล้วกัน นี่เล่นเลยเล่นได้แค่สามคนเองเหรอ เอ๊ะสามหรือสี่ เฮ้ย เฮ้ยนี่เกมบั๊กเอออดเล่นเนอะไหน ไหนหนึ่ง อันนี้อะไรวะ
A carinha dele.
ไอ้เหี้ยเกมเกมบินไอ้สัตว์ไม่รู้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรวะเฮ้ยแย่ว่ะแม่ง เฮ้ย โอ้กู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  กูกูสั่นรอมันเล่นได้เหี้ยทำงี้ได้ไงวะแม่ง ไม่น่าเหี้ยงวะ โอ้โห โอ้แดกน้ำเลยแม่งไอ้เหี้ยเศร้า เศร้าเลย เศร้าเลยถือไฟอ่ะเกมแม่ง ไม่เล่นเลย กด cancel โซโล่ เฮ้ยโซโล่ก็ไม่ให้เลิกไม่ให้ไม่ให้เล่นดิ ยี่โซโล่ก็ไม่ให้เล่นโอ้โหเอาบั๊กไปเลย เฮ้ย บั๊กไปเลย ยี่ปัญญาอ่อนนี้เกมไม่บิด